อดมากครับพลังพี่น้องม่วงขาวเราในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ใช่แล้วและยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ยอดนี้นะคะยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย และยังไม่ได้รวมกับยอดการจำหน่ายเสื้อ
ถูกต้องครับยังมียอดจำหน่ายเสื้อบนเรียนนั้นได้เชิญท่านมาเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับใน
นะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งเวทีของเรานะคะดูแน่นไปขนาดตานี้เพียงแค่เป็นตัวแทนทุกๆท่านนะคะที่ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
ขอบคุณท่านทุกท่านตลอดจนศิษย์เก่าของเรียนชุมพงศึกษา ผมเองก็เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งแต่เป็นรุ่นที่ 4 นะครับก็ให้ความร่วมมือในเรื่องการจัดงานอย่างเต็มที่ วันนี้ดีใจครับที่ท่านประธานในพิธีนั้นเป็นศิษย์เก่าที่นี่แล้วก็ได้มาร่วมงาน
ชุมพวงศึกษานะคะ ท่านผู้อำนวยการวิโรจน์ ดวนสันเทียท่านรองผู้อำนวยการสพมนครราชสีมาคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนชุมพวงศึกษาทุกท่านท่านผู้บริหารในสังกัดท่านรองพี่น้องครอบครัว นะคะชุมพวงศึกษาที่เคารพท่านขอเสียงหน่อยค่ะ ดิฉันนายนาตันเจริญ วันนี้ดิฉันได้เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในสังกัดสพมนครราชสีมา ดิฉันได้เรียนอยู่ที่นี่3 ปีต้องบอกว่าใน3 ปีเป็นเวทีที่คุ้มค่า มีโอกาสได้เป็นนักตะกร้อ มีโอกาสได้เป็นนักวิ่งกรีฑาของโรงเรียน ดิฉันเคารพในทุกตำแหน่งทุกหน้าที่การงานของทุกคนค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนศิษย์เก่ามาทำหน้าที่ประธานในพิธีที่จะแสดงให้เห็นถึงพลังและวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ กับราตรีม่วงขาวนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จให้งานค่ำคืนนี้เป็นงานค่ำคืนแห่งความสุขของทุกคนค่ะขอเปิดงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
นัดที่สองค่ะ และ นัดที่สามค่ะ
เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือสัญญาณแห่งความสำเร็จ
วงนะครับท่านดรนายนาตันเจริญนะครับผอ.สมนครราชสีมาท่านรองณัฐพงศ์ฟอร์ดสูงเนินนะครับ แล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะครับ แล้วก็ผอ.สพมนครราชสีมาที่ได้เป็นเกียรตินะครับ มาร่วมงาน ผมวิโรจน์ ดวนสันเทียนะครับผอ.โรงเรียนชุมพวงศึกษานะครับผม วันนี้ผมต้องขอขอบคุณ ทั้งศิษย์เก่าทุกรุ่นนะฮะทุกรุ่นที่มาร่วมงานในวันนี้ ถึงแม้ผมพูดเสมอว่าตั้งแต่ประชุมผู้ปกครองถึงแม้ผมจะเป็นคนต่างถิ่น มาอยู่ในถิ่นของท่านผมเป็นลูกขามสแกแสงเลือดแสดเหลืองแต่ณวันนี้ ทั้งหัวใจผมเป็นม่วงขาวครับผม ผมให้คำมั่นสัญญาตลอดว่า ผมจะดูแลลูกหลานของท่านให้ดีที่สุดเท่าที่ที่ผมทำได้ ผมมาอยู่ในรั้วม่วงขาว1 ปีนะรั้วม่วงขาว1 ปีผมจะดูแลลูกหลานของท่านให้ดีที่สุดนะครับให้ดีที่สุดนะฮะให้ดีที่สุดมีอะไร นะครับปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับใจถึงพึ่งได้คนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมณวันนี้ยอดผ้าป่าที่แจ้งไปนะวันนี้1,400,000 กว่าบาทนะฮะยังไม่รวมยอดโอนในบัญชีที่ยังไม่ได้เช็คนะฮะแล้ววันนี้หลังจัดการนะครับคิดว่ารายรับทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ประมาณเกือบ2 ล้านบาทนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านครับขอปรบมือดังๆให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผมครับแล้ววันนี้ขอขอบคุณด้วยหัวใจครับขอบคุณมากครับผม
เราลูกทอสอไม่รังล้อในการศึกษา มุ่งพัฒนาเรียนวิชายารีลอ ตั้งใจเรื่องลือไว้ชื่อลูกทอสอตั้งใจให้พออย่าท้อปราชัย รวมสามัคคียายมีวันแตกสลาย รวมจิตรวมใจจงตั้งไว้ในความดี ระเบียบวินัยรักษาไว้เป็นหน้าที่มุ่งมั่นความดีสามัคคีกลมเกลียว ม่วงขาวเปิดพิงพาวเป็นสง่า ถิ่นศึกษาเราดีเด่นเป็นศักดิ์ศรี ต้นพวงสายน้ำอาจมูลนั้นสร้างเป็นไมตรี สัญญารักดีรักเรารวมใจ มุ่งรักและภักดีราชา ศาสนาคงอยู่คู่ชาติไทย ช่วยเหลือและก็กูลถิ่นเราเพื่อความรุ่งเรืองไกล ชุมชนศึกษาเกียงไกรวิไลทั่วการ เราลูกทอสอไม่รังล้อในการศึกษา มุ่งพัฒนาเรียนวิชายารีลอ ตั้งใจเรื่องลือไว้ชื่อลูกทอสอตั้งใจให้พออย่าท้อปราชัย รวมสามัคคียายมีวันแตกสลาย รวมจิตรวมใจจงตั้งไว้ในความดี ระเบียบวินัยรักษาไว้เป็นหน้าที่มุ่งมั่นความดีสามัคคีกลมเกลียว ม่วงขาวเปิดพิงพาวเป็นสง่า ถิ่นศึกษาเราดีเด่นเป็นศักดิ์ศรี ต้นพวงสายน้ำอาจมูลนั้นสร้างเป็นไมต ตี สัญลักษณ์ดีรักเรารวมใจ มุ่งรักและภักดีราชา ศาสนาคงอยู่คู่ชาติไทย ช่วยเหลือและเกื้อกูลถิ่นเราเพื่อความรุ่งเรืองไป ชุมชนศึกษาเกรียงไกรวิไลทั่วกัน
เฮ้ย อายโยไว้โยไว้สายกันนะผมนะสนุกกันยาวๆในรอบนี้นะจ๊ะ ยังไงยังไงวัยรุ่นเว้ย
ก็หลายมือแล้วเนาะที่เจ้าบ่ตอบแชทกันเบิดมือเบิดวันบ่ตอบกันหายไปอยู่กับเขาหรือว่าจึงได้หรือเขาจับได้คือบ่บอกกันแน่ ลองสตอรี่เพ้อหาก็บ่เบิ่งแช่โพดเพ้อคิดถึงก็คือบ่ไล่ให้แน่สิตายแล้วนี่คิดฮอดก็คิดฮอดแน่ใจขาดแท้คันเจ้านี้ไป ตอบกันมา อายุกับเขาสันบ่ คือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาบ่ได้ตีจักข่าว ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาคนทา ข้าบัดดี ตัวเขาว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นได้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ แต่มันกินหอแท้
อ่ะเซิงเด้อเซิงเด้อ อีลาคำแพงของอายอีลาคำแพงของอายอยากไปหาลายแต่เมียอายนั่นอยู่สิลอยไปหากยานเมียอายโห ยานเฮานั้นตายทั้งสองโอ้แม่นวลน้องถ้าอายก่อนเด้อว่างแล้วค่อยเจอกันนอกคำแพงว่างแล้วสิลอย ไปเด้อคำแพง วางแล้ววางไว้วางแล้วสิลอยมาหาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย อายกกันมายาวๆฮะสนุกเต็มที่ฮะหน้าเวทีจ้า ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่หนุ่มหล่อสาวสวยด้านหลังด้วยเด้อ เฮ้ย
อายุกับเขาสันบ่
สุดยอด
ลอยมาบ่ได้ตีจากเขา ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาคนทา ถ้าบัดดี ตัวเขาว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นได้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จากเขาคนทา ถ้า บ่ดี โอ้ก็ว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นให้ชื่นใจสัก5 นาทีได้บ่ โอ้ มันถึงฮอดแม่
โยไป
ก็มันคิดถึงอ่ะ